คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับ ARIT PODCAST อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารนำเสนอหนังสือดีมีสาระกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือเรื่องคู่มือบริหารเงินอย่างชาญฉลาด ผู้แต่งปวลิสาเนินสกุล คนส่วนใหญ่มักให้ความสนใจกันแต่เรื่องของการหาเงินและการใช้เงิน แต่ไม่ค่อยมีใครเคยผ่านบทเรียนสำคัญอย่างเรื่องของการบริหารเงินในกระเป๋าของตัวเอง หากเราอยากจะจัดระเบียบเงินใช้จ่ายและเลี้ยงดูเงินออมให้งอกเงยเติบโตแล้วก็เราก็จะต้องทำความเข้าใจในทุกๆองค์ประกอบของการบริหารเงิน คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าคนที่มีเงินเก็บคือคนที่มีรายได้เหลือกินเหลือใช้ ความเชื่อนี้ทำให้หลายคนหลงทางและไม่สามารถเดินไปสู่เป้าหมายของการเก็บเงินได้เสียที เพราะตราบใดที่ชีวิตของเขายังเดินทางไปไม่ถึงจุดที่มีเงินเหลือใช้ เขาก็จะหลอกตัวเองไปวันๆว่ายังไม่ถึงเวลาเก็บเงิน และคนส่วนใหญ่อีกเช่นกันที่จะไม่มีวันมีเงินเหลือใช้ และเขาไม่สามารถหารายได้ให้มากเท่าที่ต้องการเสียที การไม่รู้จักบริหารจัดการค่าใช้จ่ายของตนเอง ให้เหมาะสมกับเงินที่หามาได้ การไม่รู้จักทางเลือกในการรักษาและเพิ่มมูลค่าของเงิน การใช้เงินโดยไม่มีเป้าหมายทางการเงินอย่างเหมาะสม ทำให้คนเหล่านั้นหมุนวนอยู่ในเกมการเงินที่มีแต่จะต้องทำงานให้หนักขึ้น แต่กลับรู้สึกยากจนลงตลอดเวลา และกลายเป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตลดน้อยถอยลงไปทุกที เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่ก็ยอมรับว่ามันจำเป็นกันทั้งนั้น เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าไม่มีเงินก็จะซื้ออะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณคิดจะจัดการกับเงินที่มีอยู่ในมือได้อย่างอยู่หมัด คุณจึงควรเรียนรู้และทำความเข้าใจให้ครบทุกองค์ประกอบของการบริหารเงิน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย เปิดโอกาสให้เงินงอกเงยเติบโตขึ้นได้ ไปจนถึงเรื่องการวางแผนการเงินอย่างถูกวิธี ซึ่งผู้เขียนได้พยายามประมวลทั้งหมดนี้เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ คู่มือบริหารเงินอย่างชาญฉลาด เป็นคู่มือการบริหารต้นทุนให้กับชีวิตของคุณ เลือกหาวิธีออมเงินที่เหมาะสมกับรายได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินเดือนเหลือเก็บคุณก็เก็บได้ ของแบบนี้มันอยู่ที่ก้าวแรกและหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณรู้ว่าแท้จริงแล้วเงินมีชีวิต เราสามารถเลือกวิธีดูแลให้เงินเติบโตได้จริงๆ ผู้สนใจสามารถหาอ่านฉบับเต็มทั้งเล่มได้ที่ห้องสมุดชั้น 2 เลขเรียกหนังสือ 332 2.024 ป 17 ค หวังว่าผู้อ่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ